สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการดูแลหญิงตั้งครรภ์ที่แผนกฝากครรภ์ จากการฝึกภาคปฏิบัติ หนูได้พบหญิงตั้งครรภ์ชาวพม่าอายุ สิบหก ปี มาโรงพยาบาลด้วยมีก้อนในท้อง สงสัยจะมีเด็ก ตรวจปัสสาวะพบการตั้งครรภ์จริง ผู้รับบริการบอกว่ายังไม่พร้อมในทุกๆด้าน ไม่ต้องการตั้งครรภ์ นักศึกษาพยาบาลต้องพยายามสื่อสารให้หญิงตั้งครรภ์เข้าใจ โดยใช้ทั้งวจนะและอวจนะภาษา คือ แสดงเจตนารมณ์ของความจริงใจ ตั้งใจช่วยดูแล สัมผัสตัวหญิงตั้งครรภ์ พร้อมวาดรูปในกระดาษสื่อให้เห็นว่าเด็กในท้องมีชีวิตมีหัวใจแล้ว ทีมผู้ให้บริการเชิญหัวหน้าคนงานมาร่วมพูดคุย นักศึกษาพยาบาล อธิบายให้หัวหน้าคนงานเข้าใจถึงอันตรายของการทำแท้ง และอธิบายว่าในส่วนของหญิงตั้งครรภ์นั้น ตั้งครรภ์ได้อายุครรภ์ ยี่สิบ สัปดาห์แล้ว ซึ่งเด็กในครรภ์มีหัวใจเต้นให้เห็นโดยให้ดูจากการอัลตราซาวด์ ดิ้นให้แม่รู้สึกได้ เด็กในครรภ์โตเกินกว่าจะทำแท้ง ควรดูแลให้การตั้งครรภ์ดำเนินต่อไป พูดคุยจนในที่สุด หญิงตั้งครรภ์ยอมรับการตั้งครรภ์ต่อไปได้ นักศึกษาจึงนัดหญิงตั้งครรภ์รายนี้ให้มาตรวจในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า หลังให้การบริการฝากครรภ์ครั้งแรก นักศึกษาและทีมผู้ให้บริการ ร่วมประชุมปรึกษาวางแผนการจัดทำบัตรคิวขึ้นใหม่ โดยสื่อสารเป็นภาษาพม่าแทนภาษาไทย จัดทำเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชุดสำหรับผู้รับบริการชาวพม่า โดยเน้นที่รูปภาพและใช้ภาษาพม่าง่ายๆในการสื่อสาร สองสัปดาห์ต่อมา หญิงตั้งครรภ์ชาวพม่าคนเดิม มาฝากครรภ์พร้อมกับหัวหน้าคนงานเช่นเดิม มาครั้งนี้หญิงตั้งครรภ์ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้น นักศึกษาพยาบาลเข้าไปสอบถามพูดคุยกับหัวหน้าคนงาน สอบถามว่ามีอาการไม่สุขสบายอย่างไรบ้าง และเมื่อมีอาการดังกล่าวดูแลตนเองอย่างไร นักศึกษามอบบัตรคิวที่เป็นปัญหาของหญิงตั้งครรภ์ให้อ่านระหว่างรอเรียกเข้าตรวจ เมื่อถึงคิวของหญิงตั้งครรภ์ชาวพม่านักศึกษาตรวจร่างกายและตรวจครรภ์เรียบร้อย บอกล่ามให้บอกหญิงตั้งครรภ์ว่าเด็กในท้องมีหัวใจเต้นปกติดี ขนาดของมดลูกสัมพันธ์กับอายุครรภ์ พร้อมสอบถามถึงข้อความรู้ในการปฏิบัติตัวเมื่อมีอาการไม่สุขสบายตามบัตรคิวว่า ดูแล้วเข้าใจหรือไม่ พร้อมอธิบายให้หญิงตั้งครรภ์และล่ามฟังเพิ่มเติม ในการให้บริการที่แผนกฝากครรภ์ทุกครั้งหลังให้บริการ จะมีการประชุมปรึกษาเพื่อประเมินผลการให้บริการ ดังเช่น การให้บริการแก่หญิงตั้งครรภ์ชาวพม่าครั้งแรก ทีมบริการจะมาพูดคุยปรึกษากันว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคใดเกิดขึ้นในครั้งนี้ และครั้งต่อไปเราจะปรับรูปแบบการให้บริการอย่างไร ครั้งที่สองจึงร่วมกันจัดทำบัตรคิวขึ้นใหม่สำหรับผู้รับชาวพม่า และมีการปรับการบริการ โดยสอบถามปัญหาความไม่สุขสบาย พยายามหาสาเหตุบนข้อมูลความจริงจากผู้รับบริการเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาได้ตรงสาเหตุ ซึ่งทีมบริการสรุปว่า ขั้นตอนการบริการที่แผนกฝากครรภ์เป็นการให้บริการด้วยหัวใจ ซึ่งประกอบด้วยคุณลักษณะสามประการคือ การค้นหาปัญหาความไม่สุขสบายจากผู้รับบริการเป็นรายบุคคล ด้วย Service Mind บนพื้นฐานของ Analytical Thinking การคิดวิเคราะห์โดยเน้น Participation คือ การมีส่วนร่วมของผู้รับบริการ หลังให้บริการ ประเมินความรู้ก่อนและหลังการให้ความรู้แก่กลุ่มตัวอย่าง พบว่าหญิงตั้งครรภ์มีความรู้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ มีความพึงพอใจต่อบริการที่ได้รับในระดับมาก คะแนนเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งศูนย์ ในการเรียนรู้จากการขึ้นฝึกที่แผนกฝากครรภ์ครั้งนี้ พวกหนูได้เรียนรู้การสร้างอัตลักษณ์การดูแลผู้รับบริการและครอบครัวด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์อย่างเป็นรูปธรรม เห็นพัฒนาการของการตอบสนองของผู้รับบริการและครอบครัวที่ให้การยอมรับนักศึกษามากขึ้น ตามความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ให้ความไว้วางใจเรา ถึงขนาดพูดว่าหากมีนักศึกษาและอาจารย์ขึ้นวอร์ดทุกแผนกคงจะดีมากและจะซื้อผลไม้ของฝากต่างๆมาฝากนักศึกษาและเจ้าหน้าที่กัน มีความสุขมากที่ได้ฝึกงานที่แผนกฝากครรภ์ค่ะ